สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย อยู่ในช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ อันลูกไปหาบเอาพี่น้อง หิวข้าวบักคัก น้องปายกับอัน ลูกขินจังไปหาบเอา มาหาอันน้องเป่านี่ล่ะ น้องเป่าเป่า น้องเป่าเป่าตำบักหุ่งพี่น้อง
แต่นี่เขานั่ง
อันมาฮอดใหม่ๆก็เลยบ่ได้ถ่ายเพราะว่าหิวข้าวหลาย
กินพี่จอน
ตำบักหุ่ง
สวัสดีพี่จอนกินข้าวมาด้วยค่ะ
อร่อยมากเลย
กินข้าวกับน้อง
ลูกตาตากินข้าวเป็นไดลูกแซ่บบ่
ๆแซ่บข้าว
คาบแรกมันมานี่เขากินคาบแรกนี่เนาะ
เบิดมือเขาก็ได้กิน
เออ พี่น้องมึงหมูหัน
หมูหันกับข้าวหลายอย่าง
เลย
แต่ปูน่ะมันเค็ม
อย่างนี้ไก่บ่
ไก่ย่าง
ป้านางกินตั้งโดนเรื่องเห็นไก่ย่างนึกว่าเป็นหมู
บ้านแรกๆนะแซ่บเนาะ
คนกินก็มีส่ำนี่ล่ะแต่ว่าแนวกินเหลือเอง
อยู่กันนัก
สองสามมื้อพอดีแซ่บ
น้ำมันบ่ขนาดนั้นเลย
อันนี้มันเขา
บ่ อยู่สารคาม
แต่ยังว่าเขา
ใกล้ๆสำนักงาน
แล้วก็เทน้ำออกเออ
ได้หน่อยอิ่มแล้ว
มันแช่ตู้เย็น
บ่ได้เมื่อบ้านว่าสิเมื่อล่ะมันมี
ปูแซ่บได้ปู
มันไว
ปูมันบักคัก
เอาไปซื้ออะไรเนี่ยฉันมา
ปัดเมื่อ
แซ่บบ่ตำไทยแซ่บ
ไปมากินตำไทย
มันจะพิมพ์ก่อนต่อเด้อค่ะ
นี่ก็สิเป็นบรรยากาศในการกินข้าว กินข้าวแลงน่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้กินข้าวจักเทื่อ นอนก็ตื่นหนุนบ่าย 3
พวกบ่
ดูบรรยากาศลูกๆกินข้าวนะคะ มาเด้อ มากินนำแม่ติ๋ม
เปิด 25 นี้ต้อง
ลูกเต้าก็ดีค่ะกัน เขาเอิ้นมากินข้าว
ตรวจอย่างเดียวตรวจทรัพย์สินว่ามีเงินซื้อบัตรไหม
ตรวจบัตร
วันนี้ได้เท่าไหร่พูดเล่นนะครับ
อ๋อพี่น้อง
อะไร
อันนั้น
แนวกินแซ่บปานใดก็กินได้ส่ำอิ่มเนาะพี่น้อง สิกินลื่นนั่นก็กินบ่ได้
และตอนนี้เขาฉีดเกือบครบหมดแล้วว่า
ก็พยายามฉีดวัคซีนให้มันครบซะหน่อยก็ใส่มงใส่แมสป้องกันเจ้าของเรา
นั่งกินข้าวแล้วก็สู้กัน
ถ้าเป็นไปได้ก็แบบว่า
แม่คืออิ่มแล้วใช่ไหม
ถ้าแบบว่า
โอ้ยอิ่ม มานวลเบิ่งข้าวห่อหนึ่งแม่ติ๋มกินเกือบมันหมด หิวบักคัก
มาเลยได้ยินแต่เสียง
โอ้ย ดาราสาวมาแล้วพี่น้อง
โอ้ยต้องกินเลยมันเบิดเด้อหมูตัวนี้ค่ะ 3-4 ชั่วโมงเด้อ
ไปเบิดมื้อเนาะ
ไปเบิดมื้อแม่ก็อีจังแม่
ย้อนหมูตัวนี้เห็นบ่
ย้อนหมูตัวนี้แล้วแม่คุณแม่ก็ได้ไปนำ
ไปเบิดมื้อแต่ว่านำกับว่าอาบกูเงินมองเลยเหรอ
ห่วยก็มันมาปุ๊บก็ว่าเออไปก็ไป
ไปว่าบ่อาบให้ดอก
เที่ยงจังหิวข้าว ไปก็ขับรถว่ามันบินเอา
แม่ไปมันขับรถเร็ว
บ่เศร้าหาเรื่องกิน
อีจังก็สร้างหาก็ต้องกินไปก็ต้องขับรถ
นานหอดดิ
เอาไปหมดแล้วเหรอ
อันนี้ก็คือว่าคือบรรยากาศความอบอุ่นเนาะ อันบ่โจเพิ่นก็เลี้ยงหมูกระทะอยู่โดมพุ่นล่ะ แต่ว่าก็ให้ลูกๆแดนเซอร์อยู่ผู้อยู่พุ่นกินซะ แม่ติ๋มก็เลยมากินอยู่พี้ ลูกไปหาบเอานะคะ
ก็กินครึ่งนึงนะ
ใช่อะ หมายถึงอันถ่ายวิดีโอโทรศัพท์นี่บอกแล้วมันกลับมากล้องหน้าที่บอก
อันนี้เขาเอิ้นหออีหยังนี่ชื่อเพิ่น
ของหนาเด้
จริงจัง
นิพาพรค่ะ
อะไรนะ
นิพาพร
นิพาพร
หอพักนิพาพรพี่น้อง อันนี้เป็นห้องอันน้องสูสายใยนี่ห้องนี้แล้วก็นี่มาเป็นห้องน้องแอน
เป็นห้องจอดรถ
รุ่นหรือเปล่า
ที่หมองจอด
แต่ว่าซัมซุงเนี่ยจับได้
อันนี้ก็คือรถสูสายใยนะคะ แล้วก็
ไอโฟนกลับไม่ได้
ห้องต่อไปก็เป็นห้องน้องแอน แล้วก็ห้องล่าน้อย
อันปุ่มมันปุ่ม
เป็นตาอยู่ดีอยู่พี่น้อง มันเงียบดี เงียบ
เอาเจ้าของไลฟ์สดไปใส่
เงียบมากเลย
ตอนนั้นกลับมาบันแพง
ก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ยอิ่ม นี่แหละหิวหลายๆเพิ่นว่ากินบ่ได้หลายเด้พี่น้องกินแป๊บเดียวก็ได้อิ่มแล้ว อันนี้ห้องอั่งเปา แล้วก็ห้องแอนห้องล่าน้อย บรรยากาศหน้าหอก็สิเป็นประมาณนี้
มันยิงเขียวอยู่
นี่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเด้อแม่ติ๋มมากินข้าวอยู่หออั่งเปานะคะ หอพักนิพาพรนี่ไง นี่เป็นแต่อยู่ดีอยู่พี่น้องเพราะว่ามันเป็นหอใหม่เป็นหอตาสาง
บ่ได้บ่ได้
เป็นหอตาสางแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อบ่ว่าแม่ติ๋มสิถ่ายหยังลงกะคอมเมนต์มามีแต่ให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจว่าแม่ติ๋มถ่ายหยังก็เบิ่งเบิดนั่นล่ะว่าซั่นโอ้ดีใจดีใจ
ไม่จะแบ่งกินแล้วหรอ
หมอลำก็สิอยู่นี่อีกเป็นบางส่วนแล้วก็สิอยู่อีกหมู่เก่าก็คือลูกๆแดนเซอร์แล้วก็มีลุงนภา
40 นาทีค่ะ
ลุงนภาก็อยู่หมู่เก่า
คุณต่อคิวเยอะไหม
อยู่บ้านพักหม่องเก่าบ้านพักเก่าสาวหน่อยอะเนาะ
เดี๋ยวเราอันนี้ลาบเป็ดเหรอ
ไม่รู้
ที่ภาพของหอหักไม่ได้ขาย
เนี่ยมันมันกินมันไม่ได้ใครออกมาที่กินเลย
ดูแล้วปลอดภัยเนาะ
ไป
จ้า
อย่าให้กิน
มองไม่ออกเลยเนาะ
ไม่ได้ให้ดอกแม่
บ่ให้บ่
ไม่มีอะไรขนาดบอก
นี่800 800 1,100 1,400
ที่จริงอ่ะอันแบบนี้นะพอไปย่างเองนะฮะพอประเทศไปเทศน้ำตกเนาะ
แม่น
นี่คุณรู้สิเนี่ย
ลงบอล
ไม่หนักบ่ลูก
ประเภทพะโล้
บรรยากาศอ้าวปาเปาไปไหน
พะโล้กับชิ้นนี้
เปาอิ่มแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปโจกข้างนอก
เคยซึ่งก็ไอตัวอยู่ข้ามหนึ่ง
น่าจะแม่น
พี่บอกเก็บพี่ก็เลยบ่อย
มันมอง
นี่เราจะได้ออกงานกันจริงๆใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ก็สิเป็นข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะ
เออเห็นอยู่ได้พักเขาพักสักปีแล้วปีสองปี
จะเป็นข้างหลัง จะเป็นประมาณนี้ สะอาดสะอ้านแต่อยู่อยู่
พี่ให้7 ปี
กันเร็ว
อืม
ขนาดเท่าเหมือนพัก2 ปีเท่าไหร่ยังรู้สึกว่ามันคือต้องเริ่มใหม่เบิดไหม
นี่ อันนี้ก็คือข้างหลังนะคะ
สู้ให้พัก7 ปี
ก็จะประมาณนี้
แล้วยิ่งแต่ก่อนพี่สุยังไม่ได้ขนของอะไรเลยไม่ใช่หรอพี่แต่งตัวบนรถของไว้บนรถใช่ไหม
ใช่ของพี่จะเป็นแบบว่ารถติดแอร์นอนไปเลยรถบัสเอาเบาะออกแล้วนอนเรียงกันไป
นั่นแหละ
อ๋อส่วนอีสานนะบอก
ซื้อ
เออ
แมน
แม่นแล้วก็กั้นแล้วก็ฟังผู้ชายฟังแม่หญิง
แล้วข้างบนเนี่ย ฝั่งผู้ชายจะอยู่ด้านหน้าแล้วมีแอร์ตัวหนึ่ง
อยู่ทางหัว
อ่ะ
แม่น
กินข้าวแล้วก็โซกันไปนำ
ผู้หญิงจะอยู่ท้ายรถบัสแต่ แอร์เป็นสองตัวแล้วก็จะ
กินข้าวไปพร้อม
อืม
ซื้อเสื้อแม้เสื้อเป็นพับได้ไหมบ้านเฮ้าไหมเออ
เสื้อบ้านเฮา
แล้วก็มีตู้เป็นลิ้นชักไหมเรียงกันใส่ลายของไผของมัน
แล้วก็ตั้ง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 เรียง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 กันห้อยชุดไปในรถ
เป็นล็อกไผล็อกมัน
แล้วก็มีลิ้นชักน่ะของใครของมัน
อืม
คือออกเหล็กยึดอยู่ไม่ให้มัน
ฉันขึ้นไปเล่นดูอยู่
รถ
อืม
กับฝนตกกับสร้างฝน
นั่นแหละ
อังเปาฮู้
กัน
ก็แล้วแต่
จักไผตอนนั้น
ฝนตกกะสร้างคือ
ฮะ
ฮู้จักไผตอนนั้น
ฉันก็อยู่ในรถ ฉันอยู่ใดประมาณนี้
ที่เสียงอีสานเหรอ
แม่น
นะ
ทั้งวง
ทั้งวงเลยใช่ไหม
พี่เปาแกรู้จักหมอลำ
เพราะ อังเปาน่ะเป็นแฟนคลับเสียงอีสานรุ่นแรกๆเลย FC เสียงอีสานแฟนคลับ
อืม
เสียงอีสานมีงานอยู่
เป็นตั้งแต่เพิ่นเธอบ่ทันได้เข้ามาอยู่หมอลำพุ่น
แม่นแต่แต่ไม่มีทางไต่แต่
ตั้งแต่เธอขายเสื้อผ้าอยู่กรุงเทพ
อืม ตั้งแต่อันขายเสื้อผ้าตอนแรก
ยังน้อยๆเนาะ
ที่เราเท้าความให้ฟังว่าตอน
เลิศ
คือยังไง
แรก รู้จักกับไอวีไอวีนี่เป็นอ้ายฮักข่อยแค่สมัยเคยบวชเรียน
จำคำว่าไหน
ฮะ
นำกัน
จำให้จำคำว่าไหน
อ๋อ
แม่นเลาสึกออกมาเลาเฮ็ดงานแล้วแต่ว่าข่อยบ่รู้ที่ไปที่มาว่า
มองมีใครกิน มันเสียบอยู่ในนอก
วีรพัฒน์น่ะนางจะเป็นเจ้าของเว็บลูกทุ่งหมอลำ
เออเออ
ลูกทุ่งหมอลำ .com นี่เจ้าของเว็บเลยคือหล่อน
เว้นไปแม่งกิน
เป็นของเรา
หลายๆคนจะบ่รู้ว่าแต่ก่อนน่ะเว็บลูกทุ่งหมอลำคือดังมาก
แต่เอื้อยยังบ่ฮู้
แล้วคนน่ะชอบไปลงสปอนเซอร์ในเว็บหล่อนน่ะเยอะหล่อนน่ะเป็นเจ้าของเว็บเลย
เอื้อยยังไม่รู้เลย
จะไปจูบเอาวันหมอลำเลียงหรือตะเกียน
แมน แมน
แล้ว
ที่มันเป็นที่มันมีตะเกียง
ฉันก็บ่รู้ว่าอ้ายฉันน่ะเป็นเจ้าของเพจนี้
เอางี้มั้ง
จนเรามาบอกฉันว่าเราเป็นเจ้าของเพจ
เอามาแต่ไป
เอ้ยเจ้าของเว็บ ฉันเลยรู้
มันอะไรที่ดำ
บัดนี้อ้ายก็เลยมาหาอ้ายมาขายเสื้อผ้านำอ้ายมาจองล็อกขายเสื้อผ้าอยู่ติดกัน อ้ายเลยชวนว่าเปา
หางหน่อยบ่
หาง
เธอไปเบิ่งหมอลำมันบ่นำอ้ายบ่ว่าจั่งซี้คณะหยังเสียงอีสานล่ะน้อว่าจั่งซี้
อ๋อแต่เกี่ยว
อืม
อยู่ไสวัดโกกากงานวัด
ไม่ได้เสียงอีสาน ไป
โอ้
โกกาก
ประจำ
เสียงอีสานไปทุกปีเด้อวัดโกกาก
แม่นวัดโกกาก
อู้แต่ว่าโกกานี่ล่มเนาะย่ามไปล่ำไหม
ฉันปิดร้านตั้งแต่ 5 โมงแลงค่ะฉันไปนำฟ้าวเขา
ล่มบักคัก ร้านขายเสื้อผ้านี่บ่เออเออ
แม่นไปนำเขาไปเบิดคืนแต่ก่อนยังไม่รู้สุสายใย
เนี่ยค่ะเก่า
แต่ก่อนยายเปาก็จะชอบ
รู้จักอยู่ว่าแต่ว่าเป็นสุสายใยก่อนนอนแน่นๆรู้จักว่าผู้นั้นเป็นผู้นี้ผู้นี้รู้จักเพราะว่าเราเป็น FC เสียงอีสานอยู่แล้ว
ข่าวความกัน
วิทยุเนาะก็นอน
แม่น
พี่วี่นี่ก็เป็น หลานชายของแม่ฮัก
Thank you
ของอาลาบ
ของแม่ฮักหนูแม่หลาบกับแม่ม่อนนี่แม่หลาบแม่ม่อนเป็นเสี่ยวกัน
ของอาลาบ แม่น
อ๋อ
มีทั้งพ่อทั้งแม่เป็นแม่ฮัก
คือแต่ก่อนเป็นเณรน้อย
แม่ฮักนี่คือ
เป็นเณรน้อยข่อยสิไปเล่นอยู่ห้องแม่ยายลาบ
มันเลยพ่วงมาใส่กันเบิดเลย พ่วงใส่กันเบิด
ซุมื้อยามมื้อแลงข่อยสิไปกินข้าวแลงหั้น
นี่ก็ซ้ำร้าน
เอา นี่หน่อยดีกว่าเขียนเขาเนี่ย
ใช่ไปกินข้าวแลงอา
สวัสดี
ร้านแม่
จะไปเฮ็ดแนวกินให้
ครับ
นี่ก็แม่ฮักหนู
ต้องเข้าใจว่าเณรน้อยก็คือเด็กน้อย
พ่วงใส่กันเบิด
ต้องเรียนต้องมีใช้สมอง เด็กน้อยบ่ได้สดบ่ได้ซีเรียสเรื่องศีลเรื่องนั้นดอก แค่ว่ากินอิ่ม
บวชเรียนแม่นบ่
แม่นบวชเรียน ก็นั่นล่ะก็จะไปห้องเราทุกมื้อทุกมื้อแต่ก็โลกมันกลมว่าเราก็มาเป็นแม่ฮักสายใยอีกสิแม่
ก็อดบ่ได้
ความเป็นไปเป็นมาของพี่ของน้องเนาะ
ก็ตอนนั้นก็ ตามดูเสียงอีสานตลอดไปจนเขาจำหน้าได้เอาซื้อซะ รู้จักเบิร์ดเบลแป้งมื้อเนี่ยคือสนิทกันเบิดเบลถาคณิตแป้งรัตธิดา ผู้ใดสายใยอุดมพรไหมพรมแต่ปีที่ข่อยไปเบิ่งน่ะไหมพรมรอนคลอดลูก รอนก็เลยบ่ได้มาลำ
ตาพันบ่กล้านั่นไปเบิ่งมาลำบ่เสร็จมากอยู่แต่พันบ่กล้าแบบว่าบ่กล้าเขา
ไปหลัง
เขาไปทำความรู้จักเพิ่นจังซี่แหม
อันนี้มันต้องรู้จักอัตโนมัติเพราะว่าอ้ายรู้จักกับสายแม่นบ่เจสาย อุ้ยไปตะกี้น้ำเบิ่งเราไปส่งเราฮอดพูดดอนเมียงตะกี้เราอยู่ดอนเมืองอันบ้านพักอันแฟนเก่าแล้วน่ะแม่น ขี่ รถไปส่งเอื้อยสองคนพุ่นตะกี้ แล้วก็
กอดน้องเม็ดนี้ติ๋มก็ร้อง
เอาไงซะเด้อเคยมีอันแฟนอยู่วงเสียงอีสานนำ
นั่น
เอาแล้ว
ก็เล่น
ไปจะ
ความหาตาม
เธอก็เลยไปติดผู้บ่าว
ใช่ไปจนได้แฟนอยู่เสียงอีสานจริง
ก็เลยแบบ ก็เลยนำได้โดนเติบเนาะ
ฮะ
อักษรย่อได้
อักษรย่อบอใบไม้ ตอนนี้เขาเศร้าแล้วเขาเศร้าเต้นแล้วเขาร้องเพลงคู่กับทอฟฟี่เด้ตะกี้ เพลงนางเสือดาวแหม่
อ่ะคันว่าเราถึงเราบอกซื้อเลยดีกว่า
เออนางเสือดาวแล้วนอนแต่ก่อนทอฟฟี่กับอยู่เสียงอีสานใหม่ๆเขามาใหม่เป็นแดนเซอร์
กินข้าวเมามอยกันนะพี่น้องเนาะ
ก็ได้ร้องเพลงแบบ
ขอบคุณทุกกำลัง
ทั้งเต้นทั้งร้องเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนต้าอย่างเงี้ย
ใจกันแล้วกันนะคะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อความอบอุ่นของ
หลังๆ
แม่ของลูกของครอบของครัว
ตอนนี้ก็ไม่
ครอบครัวสาวน้อยนะคะ
ไปแล้ว
เนี่ยกินข้าว ขอบคุณหลาย ๆเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าที่นี่
เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอาบ่ละ